รู้สึกส่วนใหญ่จะเป็นงาน ฝั่งนี้หน่อยมันจะไม่เป็นระเบียบแล้วนะครับ โอ้ยนะครับนี่ มีโคนันด้วย สวัสดีครับผมจากช่อง ITOY Studio นะครับผมอันนี้เป็นกล่องสุ่มของเล่นนะครับผมซึ่งผมซื้อมาในราคา สามหมื่น บาทครับผมและนะครับผมซื้อมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเก่านะครับผมแต่เพิ่งเอามาอัพ นะครับผม ก็นะครับในนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ แปดสิบ กล่องครับผมแล้วก็จะมีจิปาถะอีกเยอะเลยนะครับผม ซึ่งนะครับผมของเล่นอันนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง เรื่อง Dragon Ball One Piece แล้วก็มันจะมี Walt Disney นะครับผมก็คือแบบจะคละคละกันมาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาตีกล่องดูกันนะครับผม คิดแบบสดๆนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น โอ้แม่เจ้า เจอวันพีซก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ก่อนเลย อุ้ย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 นะครับ มี คิวพ็อกเก็ตนะครับ แพ็คมาดีมากนะครับ เป็นงานแท้ล้วนๆนะครับเป็นงานแท้ล้วนๆ โอ้ย มีลูฟี่ ครับ โอ้ มีพวงกุญแจ วันพีซนะครับ โอ้ คิวพ็อกเก็ตนะครับ โอ้ รู้สึกส่วนใหญ่จะเป็นงานคิวพ็อกเก็ตเปล่าครับเนี่ย นะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ ครับ ฝั่งนี้วันพีซ นะครับ โอเคครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ ฝั่งนี้หน่อยมันจะไม่เป็นระเบียบแล้วนะครับ โอ้ยมีนะครับมีอะไรดราก้อนบอลครับงานดราก้อนบอล อันนี้เป็นอะไรวะ นะครับ เดี๋ยวค่อยดูข้างในนะครับ ว้าวมีโคนันด้วยครับ มีโคนันด้วย นะครับ ก็ชอบ นี่อะไรเอ่ย ลูฟี่หรือเปล่า โอ้ลูฟี่ครับ อืม ครับโอ้มีนารูโตะด้วยครับ โอเค ครับ เดี๋ยว เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามา อีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คของก่อนนะครับผม